สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยนะ เกี่ยวกับ กาชา Pick Up ที่จะเข้ามากลางเดือนนี้เนาะ ก็คือ ตอนเนี้ยคือผมไม่รู้ว่าเขาแจ้งในตัวเกมแล้วหรือเปล่านะ แต่ผมว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเป็นปกติเนาะที่อะไรอะแสงมืดเก่าจะมา กลางเดือน แต่ว่า มันไม่ใช่แบบ ช่วงอะไรปีใหม่ใช่ไหม ถ้าเป็นปีใหม่จะมาแบบโคตรแสงโคตรมืดใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ย จะมาธาตุแสง2ชนิดธาตุมืด2ชนิดนะครับ ที่เขาบอกนะ เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มโอกาสรับ Ranger ธาตุแสง2ชนิดและธาตุมืด2ชนิด แบบพิเศษเฉพาะช่วงตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาเป็นต้นไปนะครับ ก็คือ วันที่15น่าจะเริ่ม มีแสงมืดเก่ามานะ แต่ว่า2ตัวเองเนาะ ผมตอนแรกผมนึกว่าจะเยอะกว่านี้นะ แต่แสงตัวก็ปกตินะ ก็เหมือนกับรอบของอะไรอะบาวสวินกับพิชเชอร์ น่าจะเป็น2ช่วงปะ รอบแรกมาเป็นมืดแสงก่อนปะ หรือว่าเป็นมืดมืดเนาะ น่าจะเป็นมืดแสงก่อนนะผมคิดว่า ใช่ไหม เหมือนรอบที่แล้วปะ อาจจะเป็นเซลลี่ไอดอลก็ได้นะ เซลลี่ไอดอลนี่ก็โหดมากนะครับ อยากได้อยู่เหมือนกันไอดีผม เหรอ ที่จริงก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วปะ อันนี้ก็มาแจ้ง เฉยๆแหละ ว่าแบบใครที่รออ่ะ คือ ใครที่รอแสงมืดเก่านะครับ แต่ก็ต้องลุ้นนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าวันที่15มันตรงกับวันอะไรนะ วันที่15เนี่ยมันตรงกับวันพุธนะ ผมคิดว่าน่าจะมาพุธ4ทุ่มมั้ง ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาใช่ไหมล่ะ ไม่พุธก็พฤหัสนะ ผมคิดว่า15ไม่ก็16กลางเดือน พฤษภา ก็ใครที่มีตั๋วก็รอได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังชั่งใจอยู่ว่า จะเปิดตู้นี้ หรือว่าจะรอแสงมืดเก่ามา ที่มาเป็นแสง2แล้วก็มืด2นะ หลายคนอาจจะแบบว่าเอาตัวไหนดีวะ สำหรับผมนะ ผมว่าตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดอะไรเลยครับ ผมว่าไปรอดูว่า ไอ้โคตรแสง <laughs> ไม่ใช่ดิ ไอ้แสงมืดที่จะมาเป็นตัวอะไรบ้างนะ จะดีกว่า ถ้าสมมุติมันมาเป็นบอสแสงเนี่ย หรือว่าเป็น มูนเยลลี่อย่างเงี้ย ตัวที่แบบว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้โกงถึงขั้นแบบ บาวร็อกอย่างเงี้ย หรือว่าเซลลี่นาฬิกาปู่อย่างเงี้ย อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ย ก็ ไว้ถึงตอนนั้นค่อยคิดก็ได้ว่าจะมาเปิดตู้นี้หรือเปล่านะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คือตอนเนี้ย สำหรับตัวเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าคุณจะเอามาแบกแบบ สุดๆอ่ะผมว่า เดี๋ยวนะ เนี่ยคือมัน buff จากวันแรกเยอะมากเลยนะ คือผมอ่ะ ไปดูลุงยุทธรีวิวอยู่นะครับตอนวันแรกนะผมก็เห็นแล้วผมก็โอ้โห ตัวงี้ ก็คือแบบหนักจริงนะ แต่พอมาวันที่2เนี่ยผมมองว่า มันแอบ buff ขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ในเรื่องของ damage เนี่ยกว้างขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ damage ที่แม่นยำมากขึ้นนะ แต่ต้องมารอดูกลางเดือนว่ามันจะเก่งขึ้นขนาดไหนด้วยนะ ผมว่าอาจจะมี buff อีกนะ ตอนนี้นะคิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้ามี buff อีกอะแล้วตัวมันโหดมากครับผมมองว่าถ้าสมมติว่าเราเก็บไปถึงกลางเดือนอะเราค่อยไปดูอีกทีก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีทีมตำนานเอามาใช้กันเยอะอยู่นะ เนี่ยอย่างลุงก็ใช้เลยนะ เนี่ยคือถ้าแสงมืดที่มาใหม่อ่ะมันไม่ได้โหดเท่า เขาเรียกว่าไง มันไม่ได้โหดแบบเนี้ยเนี่ยคือถ้าผมมองนะว่าถ้าไม่ใช่บาวล็อกหรือว่าไม่ใช่แซลลี่หรือไม่ใช่อะไรเนี่ยไอ้สี่ตัวเนี้ย ถ้ามาสี่ตัวเนี้ยผมมองว่าตู้อันเนี้ยเก็บไว้ทีหลัง เปิดไอ้สี่ตัวนี้ก่อนถ้ามันมานะ สี่ตัวเนี้ยผมมองว่า โกงจัดอะใช้คำว่าโกงจัดอะ ติด meta ไปอีกยาวนานนะ อย่างที่ผมบอกแซลลี่ตอนแรกที่ผมอ่าน skill ผมบอกแล้วว่ามันโกงตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าแบบคือ buff โหดแล้วก็ damage ก็มีนะมันครบเครื่องอะแถมไม่หยุด5วิด้วย คือมันครบมาก ถ้าจะพูดถึงตัวที่ครบเครื่องแล้วช่วยทีมได้เยอะเนี่ยผมมองว่าแซลลี่ไอดอลเนี่ยก็ตอบโจทย์นะ แต่ว่าตัวเนี้ย คือ มันต้องหวังพึ่งแต่ skill damage เลยอะ skill buff ผมว่ามันก็งั้นๆนะแต่ว่าถ้าพูดถึงอะก็ ถ้า damage มันหนักแล้วมันแรงแล้วมัน แม่นอะ มากขึ้นกว่านี้อีกตอนกลางเดือนเนี่ย ผมก็มองว่า โกงนะโกงเหมือนกันนะโกงเหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยผมมองว่า ไอ้สี่ตัวเนี้ยสำคัญกว่าถ้ามันมานะ เพราะว่าเนี่ยดู buff แต่ละตัวดิ เนี่ยหลบทักษะ reset เนี่ยคือแบบมันครบอะนาฬิกาปลุกก็เหมือนกัน มีชะงักมีตัดเลือดเห็นไหม แล้วก็มี barrier เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่โอ้โห ดู buff แต่ละตัวดิทุกคนดูดิลองไปเทียบกับไอ้ buff ตัวนี้ buff มันดูธรรมดาไป ดูดิอันนี้แบบ มีความเร็วเคลื่อนที่คือถ้าสมมุติมันห้อยความเร็วเคลื่อนที่มาผมจะมองว่าโอเคอยู่แต่พอเป็น buff อย่างเงี้ยดู buff อันนี้ สร้าง barrier หลบทักษะฟื้นฟูพลังชีวิตโอ้โห buff อะไรครับเนี่ยโกงจัดแล้วดูบาล็อกหลบทักษะมี60เนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีแบบพวกค่าโกงๆอย่างเงี้ย ถึงมันจะแบบว้าวนะ skill buff แต่ก็ถ้าใช้อ่ะอาจจะไม่ต้องหวังพึ่ง skill buff มันมากนะหวังพึ่งแต่ damage ตัวนี้ ผมถึงบอกนะว่าตัวเนี้ยจะโหดหรือไม่โหดอยู่ที่ damage เลยครับว่า ลึกเท่าไหร่แรงเท่าไหร่ แล้วต้องมาดูกลางเดือนอีกว่าจะ buff อีกเท่าไหร่ <laughs> ถ้ามัน buff จนโหดก็ โหดได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะรอดูกลางเดือนเหมือนกันนะสำหรับไอดีบากิก็ถ้ามาสีตัวนี้สมมุตินะ ตู้แรกมาเป็นบาวล็อกคู่นาฬิกาปู่ตู้หลังมาเป็น อะไรนะซารี่คู่กับ พิชเชอร์สมมติซารี่ใหม่คู่กับพิชเชอร์อย่างเงี้ยโห ตู้นี้นี่คือนอนเลยตู้นี้ผมน่าจะไม่เปิดผมน่าจะเปิดไอเอาให้ได้อะเอาให้ได้ทั้ง4ตัวไม่รู้ได้เปล่าอาจจะเปิดลั่นเพชรด้วยนะครับเพราะว่าตัวมันโกงจริงๆนะ4ตัวเนี้ย ถ้าได้มันยกระดับทีมแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะมันโหดมากๆนะ วันนี้ก็สล็อตก็โกงเหมือนกันนะผมก็อยากได้นะแต่ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่าแต่ถ้าเลือก4ตัวก็ มาใน5ตัวเนี้ยถ้ามานี่ก็ เจอกันนะตัวนี้ก็ดองไว้ก่อนสำหรับผมนะ แต่คนอื่นก็เปิดได้นะผมว่าตัวนี้แต่ ถ้าไม่เขาเรียกว่าไงนะ ไม่ปั้นสุดอะผมว่า damage มันอาจจะไม่ได้ว้าวเนาะเราไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุให้มันอย่างเงี้ย ที่ตำนานเขาใส่นี่คือเขาใส่แบบเวอร์มากนะดูเกียร์เขาดิ เนี่ยคือถ้าคุณไปถึงเกียร์อย่างเงี้ยอัปเกรดธาตุ250แล้วก็มีแม่นยำธาตุอีกใช่ไหม เอาลงยุทธเขาเปลี่ยนแล้วหรอ ดูดิแต่โจมตีกายอีกคือแบบ มัน จะว่าไงดีคืออันนี้คือ damage คือหนักมากๆแล้วนะครับหนักที่สุดแล้วนะอันนี้คือน่าจะหนักที่สุดละ มาอัปเกรดธาตุ250เนี่ยแล้วก็พลังโจมตีกายอีกอะคือแบบสุดแล้วอะสุดในรุ่นละ แรงสุดๆละ แต่ว่าเกียร์เราอะสมมุติเราไปเปรียบเทียบอะ ยังไงเราก็ไม่มีทางสู้ได้เนาะเพราะแค่อัปเกรดธาตุเราก็ไม่มีแล้วนะตัวเนี้ยมันค่อนข้างพึ่งอัปเกรดธาตุนะ มันไม่เหมือนตัวแบบพวกบาวด็อกอย่างเงี้ยที่แบบ ไม่ต้องพึ่งอัปเกรดธาตุก็ได้แต่ถ้ามีเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นมากนะแต่แค่ไม่มีอัปเกรดธาตุมันก็โกงมากๆแล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยมันต้องพึ่งเยอะไปหน่อย เกียร์มันต้องถึงอ่ะ ถ้าเกียร์ถึงมันก็โหดมากเหมือนกันนะ แต่ก็ เราดูกลางเดือนเดี๋ยวมันน่าจะมี buff อีกอะ buff ให้ แรงกว่านี้แม่นกว่านี้แล้วก็กว้างกว่านี้อีกนิดนึงหรือเปล่าลองดูแล้วกันนะลองดูไป ถึงตอนนั้นเราก็มีตู้ให้ตัดสินใจอีก2ตู้เนาะก็ มันจะมาตู้แรกก็วันที่15ก็มีดู2ตัวแรกก่อนว่าเป็นตัวอะไรนะถ้าสมมติเป็นมูนเจลลี่กับ เป็น บอสสมมติถ้ามันเป็น2ตัวนี้ก็ข้ามเลยนะ ไม่ต้องไปเปิดมันนะ <laughs> ถ้าสมมติมันเป็น2ตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยสมมุติว่ามันเป็น มันมาเนาะแล้วมันเป็น เนี่ยไอ้บอส CEO เนี่ย บอสที่แบบ ทั้งเดินช้าตายง่าย skill ก็แบบว่ากว่าจะไล่นะ ไล่นี่คือตายแล้วอะคือปูพรมแดงเนี่ยกว่าจะแบบออกมาแล้วก็ชี้ขึ้นฟ้าโอ้โหคุณจะ buff นานไปไหนเนี่ยไอ้ skill เนี่ย ดูดิ แล้ว buff ไม่มีพวกแบบเคลื่อนที่หลบ skill ด้วยโอ้ ก็ตามนั้นนะครับ buff ช้าด้วยถ้ามาตัวนี้ก็คือข้ามนะกับมูเดลลี่มูเดลลี่เอามาใช้ด่านยากได้ก็จริงแต่ PVP มันค่อนข้างเปราะและแร่เยอะนะ ดูดิแร่เยอะมากนะพอๆกับ ไอ้อะไรนะ บาวอะไรอะ บาวนี่เลยเฮ้ยแต่อันนี้เยอะกว่าเฮ้ยเยอะกว่าเยอะเลยแฮะ 2,000 น่ะพอตัวไหนวะ ปะโอ้โหนี่ 1,500 เองดูดิ แต่น่าจะหนักแล้วหนักสุดหนักจัดๆเลยอะ 2,000 น่ะแลกเกือบ 2,000 หนักจัดเลยอะ ถ้ามาแบบนี้ก็ข้ามเลยนะ รอไปดูปลายเดือนอีกที ไปดูแสงมืด ตัวต่อไป แต่ถ้ามาเป็นยมทูตนี่ก็เปิดได้นะ ยมทูตก็ปั๊บดีนะถึกมากนะครับ แถมมีนี่ด้วยนี่บาเรียสมบูรณ์แบบ เฟี้ยว แต่ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันผู้คริสต์มาสเนี่ยมัน ตอนคริสต์มาสมันจะมาอีกไหมเนี่ยผมอยากได้มากเลยตัวโกงเกิน เนี่ยแต่ถ้ามาเป็นตัวนี้เป็น บาวร็อกอย่างเงี้ยเป็นไอ้ที่ผมบอกไป4ตัวเมื่อกี้เปิดได้เลยนะไม่ต้องคิดเยอะเปิดไปเลยนะครับตัวโกงเกินนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารนิดหน่อย <laughs> สำหรับใครที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเปิดดีไหมนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบหรือเปล่า <laughs> ลองไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจดูแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากเปิดผมก็ คิดว่ารอไปกลางเดือนก่อนก็ได้นะ ดูตัวเกมบัฟ กับ ดูว่าแสงมืดที่มันจะมาเนี่ยเป็นตัวอะไรบ้าง ตอนนั้นก็ ค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ